สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจากกรณีคณะผู้แทนของจีนภายใต้การนำของรองประธานาธิบดี หวังฉีซานที่เดินทางไปถึงกรุงลอนดอนเพื่อเข้าร่วมพิธีพระบรมศพ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง จะไม่มีโอกาสได้เข้าเคารพหีบพระบรมศพซึ่งประดิษฐานภายในอาคารเวสต์มินสเตอร์ฮอลล์เขตรัฐสภาของอังกฤษเนี่ยครับ เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเนี่ยครับเนื่องจากว่าประธานสภาผู้แทนราษฎรอังกฤษเซอร์ลินซี่ฮอลล์ออกคำสั่งห้ามคณะผู้แทนจีนเดินทางเข้าเนื่องจากว่าปัญหาจีนละเมิดสิทธิมนุษยชนและปัญหาเกี่ยวกับชนกลุ่มน้อยอุยกูร์ซินเจียงและอังกฤษได้สั่งคว่ำบาตรจีนเพื่อตอบโต้ โฆษกนายกรัฐมนตรีของอังกฤษโฆษกของลิทรัสนั้นก็บอกว่าทางสำนักพระราชวังบักกิงแฮมเป็นผู้จัดทำรายชื่อแขกภายใต้คำแนะนำของกระทรวงการต่างประเทศอังกฤษซึ่งเป็นรายชื่อต่อบรรดาประเทศและดินแดนที่อังกฤษมีความสัมพันธ์ทางการทูต เซอร์ลินซี่ปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นหลังโพลิโกออกมาเผยแพร่เนี่ยครับ รายงานข่าวดังกล่าว ในขณะที่ มีข่าวออกมาว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนนั้นมีรายชื่อร่วมอยู่ในกลุ่มแขกผู้มีเกียรติก็สร้างความไม่พอใจให้กลุ่มนักการเมืองระดับสูงของพรรคคอนเซอร์เวทีฟของลิซทรัสเป็นอย่างมากจนถึงขั้นประกาศว่าเป็นการหมิ่นพระเกียรติสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง ในขณะที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนเหมาหนิงก็กล่าวผ่านแถลงการณ์นะครับออกมาตำหนิความไม่เหมาะสมที่อังกฤษสั่งห้ามการเข้าเคารพพระบรมศพควีนบอกว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในแถลงการณ์ยังได้เรียกร้องให้อังกฤษดำเนินตามกรอบกระบวนการทางการทูตและแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมในการต้อนรับแขกของตัวเองหลังโดนปฏิเสธคำขอด้านอดีตหัวหน้าพรรคคอนเซอร์เวทีฟอังกฤษเอียนดันแคนสมิธกล่าวว่าเรามีความวิตกอย่างสูงที่ได้ยินว่ารัฐบาลจีนได้รับการเชื้อเชิญให้เข้าร่วมพิธีพระบรมศพสัปดาห์หน้าถึงแม้ว่าชาติอื่นเช่นรัสเซียเบลารุสและเมียนมาจะถูกยกเว้นก็ตาม แล้วก็บอกด้วยว่าจากเหตุที่ว่ารัฐสภาอังกฤษได้โหวตรับรองการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยฝีมือรัฐบาลจีนต่อชนเผ่าอุยกูร์นั้นมันกลับเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดที่ผู้ออกแบบการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์สมควรที่จะได้รับการปฏิบัติในทางที่ดีมากกว่าเหล่าประเทศที่ได้รับคำสั่งห้ามการเข้าร่วม ในขณะที่กระทรวงการต่างประเทศจีนออกออกแถลงการยืนยันนะครับว่ารองประธานาธิบดีจีนหวังฉีซานจะเป็นตัวแทนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนำคณะผู้แทนเข้าร่วมพิธีพระบรมศพในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กรุงลอนดอนก็ต้องรอดูนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วนั้นเนี่ยครับทางด้านอังกฤษนั้นยังจะยืนยันเหมือนเดิมไหมว่าไม่ให้เข้าร่วม พิธีเนี่ยครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือไม่ให้เข้าร่วมพิธีเคารพพระบรมศพนะครับแต่ว่าในพิธีใหญ่ในวันที่ สิบเก้า กันยายนนั้นเนี่ยจะมีโอกาสได้เข้าร่วมหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งทางด้านนักการเมืองพรรคคอนเซอร์เวทีฟนั้นเนี่ยเห็นว่าจีนมีรายชื่อได้รับเชิญเข้าร่วมเนี่ยครับ แล้วก็สิ่งนี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่หลายคนในพรรคคอนเซอร์เวทีฟซึ่งนำโดยทางด้านลิทรัสนั้นเนี่ยไม่ค่อยจะพอใจนักนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยครับอังกฤษนั้นแยกออกหรือไม่งานพระราชพิธีกับงานทางด้านการเมืองเอาละครับก็หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็กด subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวไว้ครับ